โอ้ยลาบงัวหน่อยพี่น้อง เอาลาบขมอำลำมานี่ บรรยากาศดีๆจัดนะครับพี่น้อง เอาแนวกินแซ่บๆเมนูอาหารสิงโตโอ้นานแล้วบ่ได้จัดพี่น้องตั้งแต่เข้าพรรษานะครับ อือ โอ้แดงยิงเคืองเลย ไปไกลนะ เอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ หนุ่มอ้วนขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อกินดิบเด้อครับนี่ ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆกับหนุ่มอ้วน เพิ่งเราบ่ได้จัดนะครับเมนู อืม แบบขมอำลำเลยนะครับ อืม ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาพบพ่อน้องบอลนี่แซ่บ อีกคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศดีๆท้องฟ้าแจ่มใส ในเมนูแซ่บๆนะครับอาหารสิงโตมื้อนี้ <laughs> ได้ ก้อยขมนะพี่น้องก้อยขมใส่เลือดนะ โอ้ยขมอำลำเลยผักมาเต็มผักเขาคือเก่ามาพี่น้องมา แซ่บๆข้าวน้ำบวนครับ อืมหิวเขาแห้งเขาเหนียวหนึ่งมาหอนๆคือเก่านะครับ อืมท้องฟ้าแจ่มใสแห้งมานี่ ฝนบ่ตก อืม อืม เนื้อพักน้ำมันบอกเราได้พี่น้อง ต้นนี้เป็นดีปลากังหรือว่าดีปลาคอนะครับ อือหือ อืม เดี๋ยวพริกบานมา อืม ผัก ขมอำลำ อืม ผักหนอกได้พี่น้องนะ ผักหนอกบานเฮาผักบัวบกนะครับ อืม อืม เป็นเนื้องอหน่อยนะครับ งอกระโดนบานเฮา สลัดกรอบ อืมแซ่บ ตัวนี้เป็นหยอดใบบักกอกนะพี่น้อง ประกาศเห็น อืม มาเป็นน้องไหม บะบุ่งกรอบ อืม ผักหลายๆมันแซ่บพี่น้อง อืมเพิ่งยังกินได้แซ่บดีอยู่พี่น้อง อืม ขัวพริกผงข้าวคั่วใหม่ๆพี่น้อง ไม่ได้แซ่บ อืม อืมข้าวฮ้อน แซ่บครับ คำนี้ไง อือ อืม ก็อยากได้พี่น้องลุงชอบ อ๋อขมอำลำ อืม อืม แซ่บครับ ตับบ้านจะจ่อยเลยพี่น้อง อืม ดีประคอนเนี่ย สมซื่อพี่น้อง ผมบำล่ำใจกันเลยแซ่บนะครับ อืมน่ากรอบ เดี๋ยวมีความสมพี่น้องสมไปด้วย แซ่บ อืม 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 มะระกำผาไม่นอนเดียว อืม เลือด แซ่บ บางครั้งกินข้าวกับ ป่นกับแจ่ว หรือว่าหนึ่งปลา ก็คิดอยากกินลาบงัวอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่า บางเทื่อก็อยากกิน ป่นกินแจ่วนะพี่น้องเนาะกินหนึ่งปลา ก็จัดหนึ่งปลา <laughs> โอ้บ่ได้ อืม อืมบ่เปรี้ยว บ่เปรี้ยวคือหนูหน่อยหน่อย พริกขาว แซ่บพี่น้อง อืม อืมทีเด็ดเลย ใบเห็ดต้มมาสดนะ หิวข้าวบ่ทันพี่น้อง ไว้ได้ลาบก่อน มาเรียนในพี่น้องข้างเบิ่งนะครับ ไปกินเองซอพี่น้อง อื้อหือ อยู่ โอ้ครับ อือหือ อืม สุดยอด ให้ให้กินพี่น้อง อืม ผมมันลำ อื้อหือ อืม โอ้ยสุดยอดครับ ไปละ อืม โอ้ขากหลาย แซ่บนะพี่น้องบ่ได้กินเถิง งัวหน่อยงัวกระโดนบานเฮา อืมครับ โดนแห้ง ตั้งแต่หลานสาวน้องสาวมายามพี่น้อง อืมแต่เป็นเมนู อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหนุ่มบ่ขอโทษขออภัยผู้ที่เป็นบ่ กินเนื้อกินดิบนะครับนี่เป็นเมนู ก้อยขมนะครับก้อยขมใส่เลือดนะครับพี่น้อง ใส่เลือดสีละลอยจังหน่อยโอ้ยขมมันลำบีแท้กินกับผักบานๆเต็มมาเขานะพี่น้องบรรยากาศดีแห้งมานี่ต้องฟ้าแจ่มใสนะครับเอาเมนูอีสานบ้านเฮามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะหนุ่มบวนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับหนุ่มบวนกินบ่คองบ่งามหรือว่าผิดพลาดประการใดหนุ่มบวนขอโทษขออภัยเด้อครับถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มบวนนี่แซ่บจะพาพี่พาน้องเฮากินหยังหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับฝากในเด้อครับฝากพี่น้องนะครับถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มบวนนี่แซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้หนุ่มบวนนี่แซ่บก็ขอลาพี่ลาน้องเข้าไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะครับสวัสดีครับ